สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมท่านกำลังอยู่กับนิคกี้รีวิวนะครับทางช่อง Nic Channel นั่นเองนะครับผมอ่ะวันนี้นะครับผมมีตัวทีวีนะครับเรียกได้ว่าเป็นนวัตกรรมที่เจ๋งสุดเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นทีวีที่มีเฮิร์ตของภาพเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซึ่งสูงสุดในบรรดาทีวีทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ เป็นทีวีที่มีระบบ two in one นะ two in one ของผมหมายถึงนะครับเป็นทั้งทีวีนะครับเป็นทั้งเครื่องเสียงภายในเครื่องเดียวนะครับผมไม่ต้องง้อ soundbar ต่อไปนะครับก่อนรับชมรับฟังนะฝากกดติดตามนะครับฝากกดแชร์ให้กับนิคกี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากดีไซน์กันก่อนดีกว่านะครับผมอ่า อันนี้นะครับขอบของทีวีนะครับความบางของทีวีจะเป็นแบบนี้นะครับอาจจะไม่บางมากนะครับเพราะว่ามันมีซับวูเฟอร์ที่แปะมาทางด้านหลังนะครับต้องคงสภาพความหนาไว้นิดนึงนะครับผมแต่ว่าจอขอบจอนี่เล็กมากนะครับ อ่าขอบจอใช้โลหะด้วยนะครับแล้วก็ ขาตั้งนะครับ ขาตั้งจะเป็นแบบนี้นะครับทั้งสองฝั่งนะครับอ่าแล้วก็ พอร์ตเชื่อมต่อนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมดึงอันนี้ออกให้ก่อนนะครับ ยู เอส บี นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ นะ เอช ดี เอ็ม ไอ มีให้ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ พอร์ตนะครับ อ่าแล้วก็มีอ่าช่องที่เป็น service มาด้วยนะครับ อ่าช่องที่เป็นอ่าดิจิตอลทีวีนะครับช่องเสียบสายที่เป็น เอ วี in นะครับแต่ว่าตัวนี้มันจะใช้เป็นแบบอ่าสายที่เป็นหางหนูแล้วนะที่เป็นหนึ่งออกสามนะครับแจ็ค สามจุดห้า ออกสามสีนะครับแล้วก็รูหูฟังนะครับมีให้ค่อนข้างครบเลยนะครับรองรับดิจิตอลทีวีอยู่แล้วนะครับทีวีรุ่นใหม่ๆนะครับด้านหลังนะจะมีช่อง ยู เอส บี นะครับพอร์ตที่สองนะครับช่องอ่า audio นะครับที่เป็น optical นะครับแล้วก็ช่องเสียบสายแลนนะครับ และที่สำคัญนะครับไฮไลท์ของเครื่องนี้อยู่ที่ตรงนี้ครับ ตัวนี้คือซับวูเฟอร์ครับผมนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจอ่ะเดี๋ยวผมพามาดูนิดนึงนะครับปกติ soundbar นะครับ soundbar มันจะมี soundbar ก็คือตัวลำโพงด้านหน้าทีวีตัวหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ซับวูเฟอร์คือตัวนี้ ตัวที่เป็นลำโพงแยกออกมานะครับตัวนี้จะทำหน้าที่นะครับปล่อยเสียงที่เป็นกระหึ่มนะครับอ่านะตัวนี้มีมาในทีวีให้เลยครับแปะมาด้านทางด้านหลังเลยนะครับเอาความหนา แบบนี้ อ่าแล้วก็ลำโพงทีวีนะครับก็จะมีอยู่ นะครับด้านใต้ทีวีนะครับด้านใต้ทีวียังมีอยู่สองข้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรับสัญญาณรีโมทนะครับแล้วก็เป็น voice อ่า search ด้วยนะครับสามารถสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยนะครับหรือว่าสั่งงานด้วยเสียงนะครับผ่านตัวทีวีได้เลยไม่ต้องง้อรีโมทนะครับสำหรับรุ่นนี้ สเปคค่อนข้างสูงมากนะครับตัวนี้นะครับใช้หลอดไฟที่เป็น mini แอล อี ดี ด้วยนะครับ High Refresh Rate นี่อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์เลยนะครับ มีซับวูเฟอร์ สองจุดหนึ่ง ในตัวนะครับ แล้วก็เป็นระบบสมาร์ททีวีที่ใช้ระบบ VIDAA นะครับ ซึ่งทำงานเร็วมากนะครับ ด้านในก็จะมีแอปพลิเคชันนะครับ รวบรวมให้หมดแล้วนะครับ ที่เป็นชั้นนำไม่ว่าจะเป็น Netflix Prime Video นะครับ อ่า Disney Plus Hotstar นะครับ รวมไปถึง Apple ที วี ด้วยนะครับ การสั่งงานภาษาด้วยเสียงภาษาไทยค่อนข้างที่จะรวดเร็วมากนะครับ ภาพ ดำได้สนิทนะครับดำได้ดีนะเพราะว่าใช้หลอดไฟที่เป็นแบบ mini แอล อี ดี นะครับเดี๋ยวผมลอง test เดี๋ยวผมขอเสียบ แฟลชไดรฟ์ก่อนนะ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าผมเปิดภาพจาก YouTube นะครับ เสียงส่วนมากแล้วคลิปผมจะติดลิขสิทธิ์นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอเปิดจาก ไฟล์ภาพแล้วกันนะครับ นี่ เสียง อ่าปกติแล้วเสียงทีวีมันจะป้องแป้งใช่ไหม ไม่ใช่สำหรับรุ่นนี้แน่นอนนะครับ แล้วก็โหมดเสียงนะครับ สามารถที่จะปรับโหมดเสียงได้นะครับ นี่ครับโหมดเสียง ตัวนี้รองรับ Dolby Atmos ด้วยนะครับ อันนี้โหมดเสียงตอนที่เปิดอยู่นี่คือโหมดมาตรฐาน อันนี้คือเสียงโหมดของภาพยนตร์ อ่า ได้ยินเสียงกันไหมครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าในวิดีโอเนี่ยจะได้ยินนะครับ อ่า เสียงเบสหนักขนาดไหน เสียงซับหนักขนาดไหนนะครับ อ่า นะครับ อ่า Dolby Atmos สามารถเปิดปิดได้นะครับ ตามความต้องการเราเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเปิดใช้โหมดภาพยนตร์แล้วกันนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เรายังสามารถเข้ามาตั้งค่านะครับ ในเรื่องของการปรับแต่งเสียงเองอ่าแบบ Equalizer ของเราได้เลย เราต้องการเสียงหนักขนาดไหนนะครับ อ่า เสียงกลางขนาดไหนนะครับ เลือกเอาได้เลยครับ ตามใจอย่างที่เราแบบว่าต้องการ mix เสียงเลยครับ เอาแบบที่เราชอบครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะ reset ครับ นี่ครับ กด reset เป็นค่าเริ่มต้นแบบนี้นะครับ ก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม อ่า นะฮะ เดี๋ยวผมพาให้ดู sub ทำงานก่อน อ่า นะครับ ทีนี้รีโมท รีโมทนะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะใช้งานนะครับ ปุ่มลัดด้านหน้ากดได้เลยครับ ค่อนข้างที่จะไวนะครับ ก็คือไม่ต้องเข้าเมนูหน้าหลักก็ได้นะครับ กดที่ที่นี่ได้เลยนะครับ อืม เดี๋ยวผมลองเปิด เพลงให้สักหนึ่งเพลง เอาง่ายครับผมถ้าเป็นตัวนี้นะครับอยู่ใน ห้องนอนนะครับหรือว่าจะเอาไปเล่นเกมนะครับก็ไม่ต้องต่อเครื่องเสียงแล้วครับเพราะเสียงที่มาให้มากับตัวเครื่องดีมากนะครับอ่าก็ชื่อรุ่นนะครับชื่อรุ่นตัวนี้จะเป็นอ่าห้าสิบห้านะครับตอนนี้ห้าสิบห้านะห้าสิบห้า ยู เจ็ด เค นะครับถ้าเป็น ยู เจ็ด เค นะครับก็สามารถที่จะไปขอทดลองฟังตามอ่าร้านค้านะชั้นนำต่างๆได้นะครับผม ที่ผมหยิบรุ่นนี้มาให้ดูนะครับหนึ่งเลยก็คือประทับใจนะครับประทับใจในเรื่องของอ่าปกติภาพเนี่ยสุดยอดอยู่แล้วนะครับหรือว่าในระบบก็ทำงานไวอยู่แล้วแต่ที่ผมชอบเลยก็คือเป็นทีวีที่มีเครื่องเสียงภายในตัวไม่ต้องมาต่อลำโพงบลูทูธไม่ต้องมาต่อ soundbar หรืออะไรต่อไปบางทีเนี่ย บางท่านที่อยู่ตามคอนโดหรือว่าบ้านติดกันหรือว่าห้องติดกันเนี่ยก็ไม่สามารถที่ใช้เสียงดังได้ เยอะเท่าไหร่ถูกไหมครับผมทีนี้ถ้าเกิดว่าเราซื้อ soundbar ในการเพิ่ม ราคามาอีกเกือบหมื่นหรือหมื่นกว่าบาทนะครับมันก็อาจจะไม่ตอบโจทย์เพราะว่าเราอาจจะมีโอกาสได้เปิดนะครับเป็นบางครั้งนะครับบางครั้งที่เราอยากจะเปิดฟังเพลงใช่ไหมครับมันไม่สามารถที่จะเปิดตึมตั้มได้ตลอดใช่ไหมครับแต่ว่าตัวนี้มีมาให้แล้วรู้สึกรู้สึกว่าเสียงก็ดีมากนะครับผมอ่านะในไม่รู้ว่าในคลิปจะได้ยินดีขนาดไหนนะครับแต่ว่าผมรู้สึก Amazing แค่นั้นเองว่าทีวีเราเนี่ย มาถึงขนาดนี้แล้วเหรอนะครับ อ่านะฮะก็สมมติว่าเรามีทีวีใช่ไหมครับแล้วเราติดที่ผนังไว้ครับ แบบนี้ อ่าก็ไม่ต้องมี soundbar มาติดด้านล่างแล้วครับผมไม่ต้องใช้อุปกรณ์เพิ่มใดๆแล้วครับก็เอาทีวีติดเลยครับผมแล้วก็ดูทีวีดูหนังฟังเพลงนะครับ สบายเลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับ มีในหมวดในเรื่องของฟังก์ชันที่เอาไว้ ฟังเพลงนะครับสมมุตินะ เราสามารถที่จะเปิดฟังเพลงจากมือถือแท็บเล็ต iPad หรือว่าคอมพิวเตอร์ นะครับแล้วให้เสียงมาดังที่ทีวีนะครับโดยที่เราปิดหน้าจอไว้ก็ได้นะครับผมนี่เข้าไปที่โหมดของการแชร์เพลงแบบนี้ครับผมก็คือใช้ทีวีนะเป็นลำโพงบลูทูธหรือว่าเป็น soundbar ไปเลยนะครับหรือถ้าเกิดว่าเราเข้านะครับ YouTube นะครับหรือว่าเป็น YouTube Premium หรือว่า YouTube Music นะครับสมมตินะ เราเปิดปุ๊บนะครับ ฟังเพลงนะครับอ่าอารมณ์แบบว่าสุนทรีครับทำงานนะครับนอนพักนะครับหรือว่าพักสายตานะครับเราต้องการ แค่เสียงก็ได้ครับผมแบบนี้เลย นะครับสังเกตไหมครับว่าด้านด้านซ้ายเนี่ยเขาจะมีสัญสัญญาณเสียงเท่านั้นนะครับเราเลือกสัญญาณเสียงครับหน้าจอปิด แบบนี้เลยครับก็คือฟังเพลงอย่างเดียวนะฮะ อ่าแต่ถ้าเกิดว่าเราจะปลุกกดโอเคแค่นี้เลยครับ อ่าผมเปิดได้แค่แป๊บเดียวนะเดี๋ยวโดนเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ อ่าก็ท่านใดสนใจนะครับผมอ่าตัวนี้นะครับรหัส U เจ็ด เค ปกติราคา สามหมื่น สามหมื่น กว่าบาทนะครับก็ ลดแล้วก็ได้อยู่ สองหมื่น กลางๆ สองหมื่น ปลายๆนะครับแล้วก็รุ่นนี้นะครับการันตีคุณภาพวัสดุนะครับ ด้วยด้วยการแถมการรับประกัน วี พี นะครับถึง ห้า ปี service ฟรีถึงบ้านด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจอยากจะเป็นเจ้าของนะครับก็สามารถเข้าไปใน เพจ นิคกี้ รีวิวได้นะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมก็มีโปรโมชั่นด้วยนะครับตอนนี้นะครับทั้งทีวีเก่านะครับนำมา turn นะครับเป็นส่วนลดเพิ่มนะครับสูงสุดอยู่ที่ หกพัน บาทนะครับผมแล้วก็ มีผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงสุด ยี่สิบสี่ เดือน สามสิบหก เดือนนะครับมีบริการจัดส่งให้ฟรีถึงบ้านทั่วประเทศนะครับผมแล้วก็ มีการแถมนะครับในเรื่องของ Disney Plus Hotstar นะครับดูฟรี หนึ่ง ปีนะครับผมก็ยังไงเรื่องโปรโมชั่นมีเยอะนะครับก็ทักเข้าไปสอบถามกันก่อนนะครับเพราะว่าเราไม่ได้แถมอยู่ตลอดนะมันมีจำนวนจำกัดนะครับผมถ้าท่านใดสนใจอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็นะครับแตะที่ลิงก์เข้าไปที่เพจ นิคกี้ รีวิวแทนแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวฝากกดติดตามไว้นิดนึงนะครับผมเดี๋ยวมีทีวีที่มีนวัตกรรมเจ๋งๆใหม่ๆแบบไหนนะครับก็เดี๋ยวจะนำมาพูดคุยนะครับเข้ามาดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ